เขา เขาถามมานะครับว่า ตอนนี้ขายของในเมืองไทยเนี่ยโอ้เรียกว่าโดนตัดราคาเยอะมากเลย นะครับ อืม พอจะมีคำแนะ อาอาจารย์พอจะมีคำแนะนำไหมพอจะมี วิธีการแก้ไขไหม วิธีการแก้ไขเนี่ยมันมี หลายทีหลายแบบมากนะครับ แล้วก็เราสามารถเลือกใช้ได้ เนาะในแบบที่เราถนัดก็ได้อันนี้เขาถามว่าในเมืองไทยนะ ในเมืองไทยเนี่ยมันโดนตัดราคากันเยอะมากเลย พอจะมีวิธีแก้ไหม ถ้า มันไม่แปลกนะครับทุกคนที่ทุกคนจะถามผมแบบนี้ นะครับเพราะ โดยโดยส่วนตัวแล้วก็ขายทั้งใน ขายทั้งในเมืองไทยแล้วก็ต่างประเทศเนาะ เป็นหลักนะครับ ผมขายต่างประเทศเป็นหลักในเมืองไทยก็มีในแอปสีแดง นะแอปสีส้ม นะครับแอปสีฟ้าแล้วก็แอป สี ม่วงนะครับอาชีพเรามันเป็นอาชีพออนไลน์อะนะครับเราก็ขายทุกที่แหละ นะครับทุกที่ที่เป็นออนไลน์เราขายหมด นะครับแต่คราวนี้แน่นอนปัญหาหนึ่งผมว่าของ คนไทยเนี่ยนะครับก็คือการขายในเมืองไทยเนี่ย มันจะหลีกเลี่ยงการตัดราคาไม่ได้เลย เนาะ วิธีแก้นะครับ ผมว่าที่ชัดเจนที่สุดเลย เนาะในการแก้ปัญหาเรื่องการโดนตัดราคา หรือว่าว่าการเรื่องเรื่องของการโดน ขายแล้วไม่ได้กำไรเนี่ยนะครับเจอคู่แข่งตัดราคาบ้างนะครับอันนี้ผมว่าธรรมชาติของคนขายของออนไลน์จะรู้ดี แต่คราวนี้เนี่ย สิ่งที่แก้ปัญหาถ้าถ้าคุณยังจะเน้นขายในเมืองไทยอยู่นะ ผมผมเน้นเลยว่า ผมแนะนำเลยว่า ควรจะ ควรจะนะ ทำไลฟ์สดมากกว่านะครับเพราะการทำไลฟ์สดเนี่ย เราเราแทบจะตัดปัญหาเรื่องของการ ของการตัดราคาไปได้เลย เนาะเพราะเวลาที่เราไลฟ์สด ลูกค้าจะเขาจะเห็น ตัวตน ของเราจริงๆ ใช่ไหมครับ แล้วการทำไลฟ์สดเนี่ยมันเหมือนเป็นการสร้าง สร้างตัวตน แล้วก็มันเป็นเหมือนการสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจ เราสังเกตไหมครับว่าเวลาที่ เรา เราชอบซื้อของกับ ร้านค้าไหนก็แล้วแต่ เนาะ เรารู้สึกว่าเรามั่นใจแล้วเราก็รู้สึกว่ามันมันดีมากๆร้านค้าเนี่ย ต่อให้ราคามันแพงกว่าร้านค้าอื่นเนี่ย เราก็รู้สึกว่าเราอยากซื้อกับร้านเนี้ย เป็นหลักถูกไหมครับอันนี้อันนี้ความคิดส่วนตัวนะทุกคนอาจจะไม่ไม่เหมือนกันก็ได้ แต่โดยส่วนตัวของผมเนี่ยผมว่าโลกของออนไลน์เนี่ย สิ่งสิ่งเลยที่ มัน มันทำให้เราตัดสินใจซื้อเนี่ยก็คือความไว้เนื้อเชื่อใจ นะความไว้เนื้อเชื่อใจนะครับความเชื่อใจอ่ะมันเป็นเรื่องสำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิด เราสามารถสร้างฐานลูกค้าที่อยู่ในร้านค้าเราได้อ่ะ นะครับ มันก็เหมือนกับ เราควบคุมได้ ใช่ไหมเราเราก็ไม่จำเป็นต้องลดราคาหรือไปแข่ง ราคาแข่งกับ กับเขาเลย ถูกไหมถ้าถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้แบบ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่ได้ทำไลฟ์สดใช่ไหมครับแน่นอนนะครับลูกค้า search เรามาเนี่ยการเปรียบเทียบ ราคามันจะเยอะมากเลย ถูกไหมมันจะเยอะมากเลย เหมือนเหมือนผมนะครับ อ่าผมผมก็ไลฟ์สดขายของเป็นเรื่องปกติของผมอยู่แล้วนะครับในในแอปสีม่วงกับแอปสี ส้มใช่ไหมครับอ่าเป็นเรื่องปกติของผมอยู่แล้ว นะครับเพราะว่าฐานลูกค้าของผม เยอะ แล้วในในในส่วนนั้นนะครับอันนั้นผมก็จะไม่ค่อยได้ไปไลฟ์ที่อื่นเท่าไหร่นะครับสำหรับเรื่องของการไลฟ์ขายของนะก็จะเน้นที่แอปสีส้มกับแอปสีม่วง นะครับ เป็นหลักนะครับเห็นไหมครับว่า เวลาที่เรามีเก็บฐานลูกค้าเราไว้ได้เก็บแฟนคลับเราไว้ได้แล้วเนี่ย นะครับเราก็จะได้ลูกค้าจาก จากคนกลุ่มนั้นแหละคนที่ซื้อของเราประจำนั่นแหละนะครับบางครั้งเขาก็ไม่อยากจะไปซื้อกับที่อื่นเพราะเขารู้สึกไว้ใจเราแล้วก็รู้สึกว่าซื้อกับเราเนี่ย บริการส่งไวนะครับมีของแถม อะไรแบบนี้ใช่ไหมครับก็ทำให้ลูกค้ารู้สึกว่า อยากจะมาซื้อร้านค้าเราเพราะฉะนั้นพอเขารู้สึกว่าเขาไว้ใจหรือเขาอยากซื้อร้านค้าเราเนี่ยมันก็เป็นโอกาสที่มันก็เป็นเรื่องของการ หลีกเลี่ยงการตัดราคากันไปได้เลยถูกไหมครับนี่คืออย่างแรกนะถ้าคุณยังเน้นแล้วก็ยืนยันว่ายังอยากจะขายของในเมืองไทยอยู่ นะครับ เราต้องใช้วิธีการพวกนี้แหละ นะครับในการ ทำนะ อ่านะครับ วิธีการที่สองนะครับ คือการทำอะไรฮะ ยิงโฆษณา ใช่ไหม การยิงโฆษณาหากลุ่มเป้าหมาย ลูกค้าอย่างแท้จริงเนี่ย นะครับถ้าถ้าเราเก่งนะเรื่องของการยิงโฆษณาและเก่งเรื่องของการ รู้จักกลุ่มเป้าหมายของเรานะครับตรงนี้ก็จะได้เปรียบ ถูกไหมเพราะว่าเวลาที่เรายิงโฆษณาหากลุ่มเป้าหมายเราหากลุ่มลูกค้าเราเนี่ย นะครับเราก็จะได้กลุ่มลูกค้าที่สนใจสินค้าเราจริงๆนั้นการเปรียบเทียบราคามันอาจจะน้อยลง เพราะเขาเห็นโฆษณาของเรา อยู่แล้วถูกไหมครับอยู่แล้วเนาะ เอาโค้ชมันไม่ได้มีการทำโฆษณาเพียงคนเดียวนะบนโลกใบนี้ก็จริงอยู่นะครับเพราะฉะนั้น การทำโฆษณาสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการ หากลุ่มเป้าหมายนี่แหละ นะครับหากลุ่มเป้าหมายที่ ถูกกับสินค้าเราที่ตรงกับสินค้าเราซึ่งเป็นเรื่องยากไหมยาก ถ้าเราไม่เก่งเรื่องของการทำโฆษณา มันมันโคตรยากเลยทุกคนนะครับแม้แต่ตัวผมเองนะครับที่ ผมเมื่อก่อนเนี่ยเราไม่ชอบทำไลฟ์สด นะเราไม่ชอบออกกล้อง เราก็จะเน้นทำโฆษณา เป็นหลักใช่ไหมครับในการทำโฆษณาเนี่ยแน่นอนนะครับค่าใช้จ่ายมันก็ ค่อนข้างที่จะสูง ใช่ไหมครับค่อนข้างที่สูงยิ่งเราทำแบบไม่ถูกกลุ่มอีก ไม่ถูกกลุ่มเป้าหมายอีกโอกาสขายได้ก็น้อยลง จะ ใช่ไหมครับอันนี้จริงๆแล้วการทำโฆษณาเนี่ยมันสามารถลดเรื่องของการตัดราคาได้นะ นะครับเพราะผมทำมาแล้วจากประสบการณ์ของผมเนี่ยลดการตัดราคาไปได้เยอะเลย แต่แน่นอนนะครับคุณก็ต้องจ่ายค่าโฆษณา ให้กับแพลตฟอร์มนั้นๆไม่ว่าจะเป็นถ้าคุณยิงในแอปสีฟ้า ใช่ไหมครับคุณยิงใน แอปสีม่วงคุณยิงในแอปสีส้มมันมีอัตรา ค่าใช้จ่ายอยู่แล้ว ถูกไหมฮะ แต่ข้อดีก็คือเราก็จะได้ตรงกลุ่มเป้าหมายมากขึ้นอันเวลาที่เราตรงกลุ่มเป้าหมายเนี่ยบางทีลูกค้าเขาอยากได้ของเราจริงๆเนี่ย นะครับเขาก็อาจจะไม่ได้ไปเปรียบเทียบกับร้านค้าอื่น ถูกไหมครับเพราะว่าเขาเห็นโฆษณาของเรา อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดเขา search โดยปกติ search จาก Google เอ่ยจากแอปเอ่ย หาสินค้าจากแอปเลยมันก็จะมีสินค้าที่ขึ้นมาเปรียบเทียบอยู่แล้วถูกไหมครับอันนี้ก็เป็นปัจจัยที่สอง ข้อข้อที่สามนะครับข้อที่สามก็คือ อ่าเรื่องของ อ่าเรื่องของการ เปลี่ยนตลาดเลย นะครับเปลี่ยนตลาดเลย นะเปลี่ยนตลาด อ่า ไปต่างประเทศเลยเอออันนี้อาจจะเป็นคำแนะนำที่แบบว่าดูโอ้ นะครับดูสุดโต่งไปนิดนึงขายในเมืองไทยอยู่ดีๆจะให้เปลี่ยนไปขายที่ต่างประเทศเลยคงทำใจลำบากหรือทำใจยาก หรือเราไม่มีประสบการณ์ ในการขายไปต่างประเทศนะครับผมจะบอกนะครับว่าการที่เราขายไปต่างประเทศเนี่ยไม่ยากเลยง่ายมาก นะครับมีแพลตฟอร์มนะที่ไว้เนื้อเชื่อใจ นะครับนั่นก็คือ ebay นะแล้วก็ Amazon นะครับเนาะใครไม่เคยใครไม่รู้จัก ebay หรือ Amazon เนี่ยลองลองค้นหาในลองดูคลิปในในอันนี้ผมก็ได้นะครับเนาะในคลิปผมก็จะมีสอนนะ นะครับ ในช่องของผมเนี่ยก็จะมีสอนนะครับเกี่ยวกับการขายของไปต่างประเทศผ่านเว็บไซต์ ebay และ Amazon นะครับสองเว็บไซต์นี้มันมีข้อดียังไงมันมีข้อแตกต่างยังไงนะครับนะ ข้อดีของการขายไปต่างประเทศก็คือนะครับ ช่วย ให้เราเนี่ยนะครับ เปิดตลาดได้มากขึ้น ตลาด ebay และตลาด Amazon เนี่ยนะครับจริงๆแล้วสองตลาดเนี้ยคนไทยเข้าไปขายได้นะ นะครับเข้าเอาสินเอาสินค้าไทยๆหรือสินค้าที่เรามีอยู่เนี่ยไปขายได้ นะครับไปขายได้ แล้วก็ มีคนที่ทำเงินบน ebay และ Amazon เนี่ย ได้กำไรเยอะมากนะทุกคนนะครับเพราะว่า ทำไมผมจึงแนะนำให้ไป ต่างประเทศผ่าน ebay แล้วก็ผ่าน Amazon นะครับเพราะว่าสองเว็บไซต์เนี่ย ถ้าเปรียบเทียบกับคนไทย เนาะถ้าเปรียบเทียบกับลูกค้าเปรียบเทียบลูกค้ากันนะ อ่าลูกค้าใน ebay และ Amazon เนี่ย มีมากกว่า คนไทยเนี่ย เรียกว่าสิบเท่าเลย สิบเท่าเลย ebay มีสมาชิก buyer สมาชิกผู้ซื้อเนี่ยอยู่ที่ ร้อยล้าน ร้อยล้านคน นะครับแล้วก็ Amazon เนี่ยมีสมาชิกอยู่ที่สามร้อยล้านคนเห็นไหมครับว่า มันมากกว่าคนไทยเยอะเลยนะคนไทยมีแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับแล้วสินค้าไทยเนี่ย นะครับ มันเป็นที่ต้องการของฝรั่งอยู่แล้ว เราสามารถขายในราคาที่แพงได้ นะครับเราขายในราคาที่แพงได้อ่าเราจะขายฝรั่ง นะครับมันจะขายแพงได้ยังไงเพราะว่า หนึ่งการขายให้ฝรั่งนะครับฝรั่งเนี่ยเขาไม่สามารถบินมาบ้านเราได้ทุกวัน ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เขาอยากได้สินค้าไทยๆเนี่ยเขาก็ต้องสั่งผ่าน ebay เนาะ แล้วเรื่องราคาสินค้าเนี่ย ผมว่า เขาไม่เกี่ยง เขาไม่เกี่ยงเรื่องแบบแพงหรือถูกนะครับขอให้ของเนี่ยมันมีคุณภาพแล้วก็ตอบโจทย์เขาให้ได้ เออนะครับหรือรวมถึงกับการขายสินค้าไทย ให้กับคนไทยด้วยกันที่อยู่ต่างประเทศ ก็ได้นะครับก็ได้ เนาะก็ได้นะ เอาสรุปง่ายๆก็คือการขายไปต่างประเทศเนี่ย นะครับมันช่วยให้เรานะครับมี ลูกค้ามากขึ้น นะครับพอเรามีลูกค้ามากขึ้นเนี่ย ก็ไม่จำเป็นต้องตัดราคา ก็ได้ นะครับเราก็ขายในส่วนที่แบบว่าทำกำไรได้ เนาะอันนี้นะคือ ข้อแรกเลยนะครับ นะข้อที่สองเนี่ย นะครับ สินค้ามันค่อนข้างที่จะ มีน้อยถูกไหมครับมีน้อย เนาะ สินค้าไทยเนี่ยบนบน ebay ที่ขายบน ebay เนี่ยมันมีน้อย นะครับมันมีน้อยชิ้นเพราะคนไทยเข้าไปขายน้อย เนาะทำไมคนไทยถึงเข้าไปขายบน ebay น้อยนะครับผมว่าอุปสรรคหลายอย่างที่คนไทยไม่ไม่อยากจะขายบน ebay ก็คือหนึ่งไม่เข้าใจเรื่องของภาษา นะครับ ไม่เข้าใจเรื่องของภาษาจริงๆภาษาเนี่ย ง่ายมากเลยทุกคนเรามีตัวช่วยมีตัวแปลภาษา เยอะแยะมากมาย นะครับ สองข้อจำกัดของคนไทยที่ไม่กล้า ขายของบน ebay ก็คือไม่รู้จะจัดส่งสินค้าด้วยช่องทางไหนนะครับการจัดส่งสินค้าเนี่ยสามารถจัดส่งได้สามช่องทางนะ นะครับ สามารถจัดส่งได้ทางทางอากาศนะครับ ทางเรือสองช่องทางครับขอโทษทีสองช่องทางถ้าทางพื้นดินเนี่ยโอ้คงไม่เหมาะนะกว่าจะถึงนะครับ คงไม่เหมาะ นะครับ อ่าแล้วก็ ส่วนมากเราส่งกันทางอากาศนะทางเรือก็จะเป็นของหนักๆนะครับเพราะทางเรือเนี่ยจะใช้เวลานานในการจัดส่งสินค้าไปถ้าทางอากาศเนี่ยก็แนะนำเป็นไปรษณีย์ไทย นะครับหรือไม่ก็ ดี เอช แอล แล้วก็บริษัท Fast Ship นะครับ สามบริษัทนี้มีการจัดส่งไปต่างประเทศ ที่เราเรียกกันว่าระบบ Economy นะครับก็คือการจัดส่งสินค้าแบบประหยัด นะครับแต่มันจะใช้เวลาค่อนข้างนานก็คือใช้เวลาถึงบ้านลูกค้าเนี่ยประมาณสองสัป สองถึงสามสัปดาห์เนาะ นะครับ สองถึงสาม สัปดาห์หรือเราจะเลือกส่งแบบด่วนก็ได้แล้วแต่ทุกคน นะครับส่งแบบด่วนก็ได้แต่ส่งแบบด่วนก็ต้องแพงขึ้น ถูกไหมครับอันนี้ก็ต้องคุยกับลูกค้าเราต้องตกลงกับลูกค้าก่อน นะครับจริงๆค่าส่งแพงเนี่ยลูกค้าฝรั่งบางทีก็ไม่ได้เป็นปัญหามากนะครับแต่ขอให้ของเนี่ยมันถึงบ้านเขาอย่างรวดเร็ว ใช่ไหมครับบางทีลูกค้าโอเครับได้ นะครับไม่มีปัญหาครับ ไม่มีปัญหานะ นะครับแล้วก็ข้อจำกัดอีกอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่า อ่า คนไทยไม่กล้าขายของบน eBay ก็คือ กลัว นะครับกลัวการถูกหลอกหรือถูกโกง จากฝรั่งนะครับแต่คราวนี้การขายบน eBay เนี่ย มันมีระบบความปลอดภัยมากๆเลยครับ เนาะอ่าระบบความปลอดภัยเนี่ยเรียกกันเราเรียกกันว่าระบบการรับเงิน เนาะเป็นเป็นเราต้องมีบัญชี Payoneer นะ Payoneer เนี่ยจะเป็นบัญชีรับเงินที่แบบว่า ปลอดภัยมากๆครับคือคุณจะถอนเงินคุณจะ อ่า เงินโอนเข้ามาเนี่ยจะต้องผ่านการยืนยันตัวตนด้วย โอ ที พี ทุกครั้งเห็นไหมครับว่าถ้ามันไม่ใช่ตัวเราเนี่ย นะมันไม่ใช่ตัวเราเนี่ย เขาก็มีโอกาสที่จะบล็อกเงินในส่วนนั้นได้ นะครับเพราะฉะนั้นทุกคนผมว่าขายของบน eBay เนี่ยปลอดภัยมากๆเลย ปลอดภัยมากๆนะครับเท่าที่ผมขายมานะ อ่าสิบปีอ่าเก้าปีแล้วนะครับเก้าปีแล้ว เนาะเก้าปีแล้วเนี่ยผมกำลังจะออก อ่าหนังสือสิบปี eBay ของผมนะ <laughs> นะครับสิบปี eBay น่าจะเป็นปลายปีนี้นะครับว่าจะออกให้มันครบสิบปีพอดีแล้วก็จะออกหนังสือนะครับ เออนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับตอนนี้ก็เขียนไปได้ประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ละ นะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็มีทีมงานช่วยออกแบบ หลายๆคนนะครับช่วยกันเนาะอ่าโอเคนี่นี่วันนี้ผมเล่าให้ฟังนะครับว่าถ้าเราโดนตัดราคาเนี่ย เนาะเราจะแก้ปัญหายังไงนะครับอันนี้เป็นคำถามของเพื่อนๆนะ นะครับก็สรุปให้ฟังเดี๋ยวผมจะไปแล้วครับทุกคนเดี๋ยวผมจะไปแล้ว นะครับสรุปให้ฟังนะครับว่า อ่าถ้าเราโดนตัดราคา นะครับเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงนะครับถ้าคุณยังยืนยันว่าคุณอยากขายในเมืองไทยอยู่ผมแนะนำว่าให้ทำไลฟ์สดสร้างตัวตนขึ้นมาที่แพลตฟอร์มไหนก็ได้ครับที่เขาสามารถทำไลฟ์สดขายของได้เพราะความน่าเชื่อถือของตัวเราต่างหากนะที่ลูกค้าไว้ใจ นะครับ ต่อให้เราขายแพงเขาไว้ใจเราเนี่ยเขาก็อยากซื้อ นะครับ สองก็คือถ้าเกิดว่าคุณแบบไม่ถนัดเรื่องของการทำไลฟ์สด นะครับ ก็แนะนำว่าทำยิงโฆษณานะครับ แต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยมันจะมี การยิงโฆษณาใช่ไหมครับ ให้เราสามารถยิงโฆษณาได้ เนาะแต่ว่าการทำโฆษณาคุณต้องมีความรู้อย่างมากเลย แล้วก็ ไม่มีความความรู้อย่างเดียวไม่ได้นะครับ ต้องมีเรื่องของเงินด้วย อ่าเงินด้วยถูกไหมเพราะคุณต้องจ่ายค่าโฆษณาให้กับแพลตฟอร์มนั้นๆ นะครับ ถ้าสองอันเนี้ย มันยากไป สำหรับเรานะครับ ก็เปลี่ยนตลาดครับ เปลี่ยนตลาดไปขายที่ ebay ก็ได้ เพราะ ebay ไม่จำเป็นต้องมีไลฟ์สด ไม่ต้องทำไลฟ์สดเลย ถูกไหมครับ แล้วสามารถที่จะขายของได้แบบกำไรดีด้วย ขายได้ทั่วโลก เนาะ โอเคไหมครับทุกคนวันนี้ เดี๋ยวผมต้องไปแล้วนะครับ ก็ ก็ฝากไว้นะครับว่า จริงๆแล้วเนี่ยเรา การขายของเนี่ยมันมีหลายช่องทางนะ ไม่จำเป็นจะต้องเราจะต้องอยู่กับที่เมืองไทยอย่างเดียวก็ได้ นะครับ มันมีอีกหลายที่ที่เราสามารถไปได้ทำเงินให้เราได้อย่างเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เพียงแต่ว่าเราจะต้องออกมา หาความรู้ให้กับตัวเองนิดนึง นะครับ ออกมามีความรู้อยู่ ทั่ว ทั่วไปเลยนะครับ คุณลองดูที่ YouTube ก็ได้นะครับ หรือวันนี้ใครสนใจที่แบบอยากจะ อยากจะขายของไปต่างประเทศนะครับ เหมือนผมทำอยู่ เหมือนทีมงานผมเหมือนลูกศิษย์ผมนะครับ ก็ผมมี ช่อง YouTube นะครับ ช่อง Facebook นะครับ TikTok เนี่ยคุณสามารถไปเรียนรู้ได้ฟรีเลย เรียนรู้ได้ฟรีเลยนะครับเนาะก็มีคลิปเนี่ยโอ้โหทั้งสามช่องทางนี้ก็ห้าร้อยกว่าคลิปแล้ว นะครับวันนี้ใครเข้าไม่ถูกกดโปรไฟล์ผมเลยครับแล้วก็เข้าไปดูคลิปได้เลยเกี่ยวกับการทำ eBay นะมีคลิปตั้งแต่การสมัคร Account เลย นะครับ นะแต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากได้ให้ผมเป็นที่ปรึกษา นะครับอ่าเริ่มจากหนึ่งเลย นะครับไม่อยากจะไปลองผิดลองถูกเองเหมือนผมนะครับผมจะทำอะไรเนี่ย ผมอยากเรียนรู้เกี่ยวกับการเงินเนี่ยผมก็จะไม่ไม่ชอบลองผิดลองถูกนะคือผมจะจ่ายเงินเรียนเลย นะครับแล้วก็ เรียนจากผู้รู้เลยแล้วก็ โอเคครับมันอาจจะ มันอาจจะไม่ได้แบบ รวยในตอนนั้น นะครับเขาอาจจะไม่ได้สอนเรารวยในตอนนั้นแต่อย่างน้อยพอเป็นช่องทางหรือเป็นแนวทาง ให้เราหน่อยแล้วก็ผมชอบ อ่าเวลาที่ผมติดปัญหาเนี่ยผมอยากจะ โทรปรึกษากับคนที่สอนเราจริงๆ นะครับเราอยากใช้ทางลัดในการแก้ปัญหามากกว่านะครับเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆอยากได้ให้ผมอยากให้ผมเนี่ยเป็นที่ปรึกษาในการทำ eBay เนี่ยก็สามารถ ทักมาได้นะครับที่ line แอดครูศักดาเนาะ K R at นะครับ K R U S A K D A นะครับครูศักดาผมมีทั้งคอร์สเรียนออนไลน์แล้วก็คอร์สตัวต่อตัวผ่านโปรแกรม Zoom นะครับ ก็หวังว่าวันนี้จะเป็นความรู้ ที่ช่วยเพื่อนๆได้นะครับนะสามารถแก้ไขปัญหาให้เพื่อนๆได้ ทุกคนลองไปทำดูนะครับผมว่ามันมีช่องทางอีกหลายช่องทางแล้วก็ไม่ยากด้วย เนาะไม่ยากด้วยนะครับวันนี้คงต้องไปแล้วทุกคนนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาติดตามรับรับชม ไลฟ์สดนะตั้งแต่ เริ่มต้นเลย นะครับจนจบนะครับเดี๋ยวแล้วพบกันใหม่กับความรู้ดีๆแบบนี้เทคนิคดีๆแบบนี้ นะแม้แต่สอนหน้าเพจหรือสอน อ่าหน้า TikTok ก็ให้แบบไม่กัก <laughs> นะครับแล้วพบกันใหม่ในไลฟ์สดหน้าครับวันนี้ บ๊ายบายครับสวัสดีครับเนาะ